สักไฟไหมเนี่ย
ไม่แล้วครับไม่แล้ว
ไม่โทรแล้ว
วันนี้วันนี้วันนี้เป็นไงบ้างเอ่อผู้ใหญ่
ก็ สนุกครับสนุกชนะเขาได้ก็มีศอกครับมีศอก
ไม่มันมามาแทนเรากังวลไหมล่ะ
มาแทนครับมาแทนครับมานั่งเครื่องมาก็คุมน้ำหนักมาด้วย
เออมัน โอ้คุมน้ำหนักบนเครื่องบินเหรอ
ก็ ไม่แหกคุมตอนตอนบ่ายตอนบ่าย
มาช่าง
ก็คุมมาชั่งครับเพราะว่าเขาให้ชั่ง
มาช่างเที่ยง
มาช่าง
ชั่งร้อยยี่สิบเอ็ด
แล้วก่อนที่ก่อนที่จะคุมอะครับน้ำหนักปล่อยๆเราคุมเยอะไหมครับ
ก็
ไม่
แล้วเรามาเท่าไหร่
มันรู้ตัวรู้ตัววันสุดท้าย
อ๋อ
ปกติต่อยให้ต่อยพรุ่งนี้
กิโลกว่า
ใช่ใช่คือยกมายกมา
ครับยกมา
ยกมา แต่ว่าไม่ได้เร่งนี่ไม่ได้เร่งแต่ว่าซ้อมมาต่อเนื่องอยู่
ครับผม
แล้วชนะต่อเนื่องมาหลายไฟต์นี่เป้าหมายเป้าหมายอยู่ที่ไหนครับนี่
ก็ไป เรื่อยๆครับเพราะว่า
เอาไปไปเรื่อยๆนะ
ดูก่อนว่าอายุก็แก่แล้วก็อาจจะอาจจะชกไม่กี่กี่ไฟต์มั้งอาจจะชกให้อยู่
เออ อ่า อ่าอุ้ยชกได้อีกนาน
ครับชกได้อีกนานอยู่ครับ
เออชกได้อีกนานร่างกายอย่างนี้นะ
ครับ ก็ดูร่างกายก่อนครับ
เออเออเอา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 ฝากแฟนมวยติดตามหน่อยครับผมเกียรติธงยศนะ
ก็ ฝาก ขอบคุณ เอฟ ซี ครับที่ติดตามค่ายมวยเกียรติธงยศครับยังเหลืออีกสองคู่นะครับเหลืออีกสองคู่เหลือฉัตรเพชรกับเลิกชิงชัยครับ
อ่า อ่า ครับผม
คู่ห้ากับคู่เจ็ดก็ขอฝากแรงเชียร์แรงใจกับ
อ่า
เอฟ ซี มวยเกียรติธงยศด้วยครับ
ครับผมอ่ะเพชรมีอะไรถามน้องไหมอ่ะโอเคนะครับผมยินดีด้วย
ครับ
น้องครับพี่ถามนิดนึงครับ
ยินดีด้วย อ่ะตั้งการเลย
เรามั่นใจยกไหนครับว่าเราน่าจะเป็นฝ่ายรับการชูมือ
ถ่ายรูปหน่อย
น่าจะเป็นลูกสอง
ยกสอง
ลูกสอง
อ๋อศอกศอกเราเลยไหมที่หยุดเขาได้
ครับ ใช่ครับน้องเขามีอาการซึม เวลาโดนออกไปเนี่ยมีการซึม
อืม
แล้วก็โดนเข่าไปชุดหนึ่งด้วย
ช่วงที่เขาพยายามจะเดินเดินเร่งเดินจับนายตีเตะซ้ายแทงซ้ายเราตอนนั้นเราตื่นเต้นตกใจอะไรไหม
ก็น้องเขาเดินเร็วขึ้นครับ เขาแบบเขาจะมาคิดติดตัวให้เร็วขึ้น
อืม
เพื่อจะทำให้เราหมด
อ๋อแต่ว่าวันนี้เราก็ไม่หมดเรารู้ตัววันเดียว
รู้ตัวก็ใช่ครับรู้ตัววันแต่แต่ว่าก็ซ้อมมา
เห็นเห็นผู้ใหญ่ไก่บอกว่าคุมน้ำหนักบนเครื่องบินเลย
ใช่ครับ
โอ้โหอยู่บนเครื่องนี่ก็คุมน้ำหนักเลยวิ่งบนเครื่องบินเลยหรือว่าไง
ก็คุมตอนตอนเย็นตอนเดียวครับ
อ๋อพี่พี่คิดว่าวิ่งบนเครื่องบินเลย
ไม่ไม่ไม่
ตกใจ แล้ว
ตกเครื่องพอดี
<laughs> แล้วก็น้ำหนักนี้เป็นไงโอเคนะ
ก็น้ำหนักนี้ก็สบายสบายอยู่ครับ
อืม
ก็ไปเอก็คุมมาแค่โลเดียว
อ๋อแล้วก็มีอาชีพเท่าไหร่ครับน้องวันนี้
อันนี้ยังยังไม่ทราบครับ
แต่ว่ามีแน่นอนครับถ้าชนะสวยๆแบบนี้
ใช่ครับ
โอเคครับน้องฝากถึงแฟนๆที่รอติดตามเชียร์เราหน่อยครับ
ครับก็ขอให้ เอฟ ซี ติดตามไฟต์ต่อไปครับ ยังไงก็ทำให้ดีที่สุดครับ
ครับผมก็ยินดีกับชัยชนะด้วยครับน้องครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
อ๋อ